สวัสดีครับสำหรับวันจันทร์ที่ 20 กุมภานะครับ เวลา 19 นาฬิกานะครับ ระบบในฝันที่ทุกคนรอคอยมานานนะครับ ก็คือระบบบอทแจ้งซ่อมเต็มระบบนะครับ มาดูว่าบอทแจ้งซ่อมนี้จะมีคุณสมบัติความสามารถอะไรยังไงนะครับ โอเคนะครับ ผมจะสาธิตให้ดูกันแล้วกันนะครับ เมื่อนะครับเราเป็นเพื่อนกับบอทเสร็จ เราจะเจอเมนูทั้งหมด 4 เมนูนะครับ เมนูแรกก็คือการแจ้งซ่อมนะครับ ก็นะครับแตะเข้าไปเลยนะครับ แบบนี้นะครับ มันก็จะเปิดฟอร์มขึ้นมาด้วย lift นะครับ จากนั้น User ก็กรอกข้อมูลลงไปนะครับสมมติว่าเป็นสมชายนะครับ สมชายเรียนดีนะครับเรียนดี แล้วก็เบอร์โทรใส่เบอร์โทรเข้าไปเพื่อสามารถจะติดต่อสอบถามปัญหาเพิ่มเติมได้นะครับ อุปกรณ์นะครับของสมชายที่มีปัญหาคืออะไรนะครับ สมมติว่าเป็นอุปกรณ์ไมโครโฟนนะครับ เป็นไมโครโฟนกันแล้วกันนะครับไมโครโฟนอาการที่พบนะครับก็คือเสียงไม่ดังนะครับเสียงไม่ดังเสร็จแล้วสถานที่นะครับอยู่ที่หอประชุมนะครับโอเคนะครับ เสร็จแล้วก็ทำการนะครับแตะไปที่ปุ่มแจ้งซ่อมเข้าไปได้เลยครับ พอ user นะครับทำการแจ้งซ่อมเข้าไปก็จะบอกว่านะครับบันทึกข้อมูลเรียบร้อยนะครับ พร้อมกับแจ้ง flag กลับมานะครับว่ารับงานเรียบร้อยแล้วนะครับ รหัสงานซ่อมชื่ออุปกรณ์อาการที่พบนะครับ จากนั้นสามารถเข้าไปเช็คสถานะได้นะครับ ว่าสถานะนะครับที่เราเคยแจ้งเข้าไปนั้นนะครับมีการซ่อมไปแล้วกี่งานนะครับ เสร็จแล้วกี่งานรอดำเนินการกี่งานนะครับ ก็จะสรุปนะออกมาเป็น flag ให้เรานะครับ แล้วก็สามารถที่จะไปดูรายละเอียดทั้งหมดนะครับ พอแตะเข้าไปดูรายละเอียดทั้งหมดนะครับ ก็จะแสดงออกมาในรูปแบบของ Data Table นะครับว่าเราเคยส่งซ่อมกี่รายการนะครับ รายการไหนเคยซ่อมสำเร็จแล้วผ่านไปแล้วนะตัวไหนที่ยังไม่เสร็จนะครับ ก็จะ list ข้อมูลออกมาให้ทั้งหมดเลยนะครับ สามารถที่จะไปดูรายละเอียดแบบนี้ได้นะครับเนี่ยล่าสุดนะครับ ไม่ดังนะครับ ห้องวิทย์เรียบร้อยพวกนี้นะครับเนี่ยนะครับเครื่องพิมพ์สีนะพิมพ์ไม่ออกอะไรพวกนี้นะครับ อันนี้คือนะครับตัวรายละเอียดนะครับ ในการเช็คสถานะทีนี้ถ้าไปเช็คภาระงานค้างนะครับว่ามีงานอะไรที่ยังค้างอยู่นะครับ ตัวนี้ก็จะโชว์ขึ้นมาว่าตอนนี้นะครับสมชายเนี่ยมีงานค้างทั้งหมด 4 งานนะครับ ที่ยังไม่เขาเรียกว่ายังไม่ได้ซ่อมให้ แต่แจ้งมาแล้วแหละนะครับ 4 งานอย่างเงี้ยนะครับ ก็จะขึ้นมีงานอะไรบ้างที่ค้างอยู่ มีเครื่องพิมพ์มีโน้ตบุ๊กเครื่องพิมพ์สีแล้วก็ไมค์เห็นไหมครับ แล้วก็จะไปดูรายละเอียดว่าอ๋อเนี่ยหอประชุมเนี่ยก็ยังค้างอยู่นะครับ เพราะว่าเพิ่งแจ้งมารอซ่อม สถานะคือรอซ่อมนะครับ เสร็จแล้วนะครับในส่วนของรายงานเนี่ยนะครับจะเป็นรายงานทั้งหมดเลยนะครับเป็นรายงานอุปกรณ์ทั้งหมดนะครับทั้งองค์กรเลยนะครับทั้งองค์กรเลยว่ามีใครบ้างที่รายงานเข้ามานะครับมีอุปกรณ์อะไรบ้างที่ซ่อมแล้วยังไม่ได้ซ่อมอย่างนี้นะครับเนี่ย ถ้าข้อมูลมีเยอะนะครับก็สามารถที่แสดงข้อมูลนะครับแบบนี้นะครับทั้งหมดขององค์กรนะครับถ้าเกินหนึ่งหน้าก็ไปหน้า2หน้า3ได้ก็สามารถเช็คภาพรวมทั้งหมดในองค์กรได้นะครับ นี่คือนะครับระบบแจ้งซ่อมนะครับด้วย Line Chatbot นะครับเย็นนี้ห้ามพลาดเด็ดขาดนะครับ Full System นะครับเต็มระบบเลยนะครับใครพลาดนี่เสียดายมากๆเลยนะครับเดี๋ยวเจอกันเย็นนี้นะครับสวัสดีครับ